ณวัฒน์คะวันนี้ยังไงคะมาติดตามคดี
ก็มาตาม ใช่ครับเพราะว่ามันครบ1เดือนเสร็จๆแล้ว1เดือนกับ2วันนะครับ ก็อยากจะรู้ความคืบหน้าว่าทางนี้มีความคืบหน้าอย่างไร เพราะว่าถ้าเรามองว่ามันเป็นเรื่องผ่านได้เราก็มองได้แต่ว่า ศักดิ์ศรีแล้วก็ความถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญนะฮะก็คดีต้อง เรียกผมตั้ง100ล้านนะครับแล้วก็ใช้สิทธิ์
อืม
ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ไปเยอะมาก นะครับมีการส่งข่าวให้กับสำนักต่างๆแล้วก็มีการโพสต์ ในหลายๆกระทู้ของตัวเองซึ่งทำให้ผมรู้สึก มันไม่แฟร์แล้วก็ ทำให้คนหลายคนก็มานั่งคิดว่าเอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเดือดร้อนจังเลยทำธุรกิจยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องมาถามตามความคืบหน้าครับ
ค่ะก็คือเรายังไม่ได้รับหมายเรียกอะไรเลยใช่ไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้รับหมายเรียกเมื่อกี้ท่านรองนะฮะท่านรองผู้กำกับก็บอกว่า ยังไม่จริงๆแล้วยังไม่ได้อยากจะเรียกนะฮะแต่ว่าต้องขอเอกสารมาเพิ่มก็ยินดีครับเพราะว่าเราก็มั่นใจในสิ่งที่เราทำนะครับแล้วเราก็มั่นใจในสิ่งที่เราเคยพูดยังย้ำอีกทีว่าเราเคยเจอกันตามงานแต่เราไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว
อืม
แล้วก็ได้คุยกับคุณพรชัยซึ่งผมเองก็รู้สึกค่อนข้างแย่ตรงที่ว่าพอเวลาเขาไปออกรายการทีวีไปไหนต่อเขาก็บอกว่าเขามีอำนาจนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าเมื่อเราไปขอกระทรวงพาณิชย์ดูมันก็จริงอย่างที่เราได้พูดไปเป็นหลักฐาน ก็คือคุณพรชัยเป็นเจ้าของหุ้นใหญ่ เกือบทั้งหมดเหลือให้อีก2คนคนละ1หุ้นซึ่งมีหุ้นทั้งหมด 120,000 หุ้น ท่านเป็นเจ้าของถึง 119,998 หุ้น
อืม
แล้วผมพูดผิดตรงไหน นะครับส่วนการเซ็นสัญญาเป็นสปอนเซอร์ ตัวเขาก็ไม่ได้เป็นคู่สัญญา ให้ดูไปแล้วนะฮะไม่ได้เป็นคู่สัญญา คู่สัญญาเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งผมยังไม่เคยเจอเลย ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผมไม่เจอ ผมก็งงเหมือนกัน
อืม
นะฮะทำไมผมถึงไม่เจอ ก็นั่นคือสาระอีกสาระหนึ่งซึ่ง จะได้อธิบายบางส่วนไม่งั้นเดี๋ยวคนจะเชื่อ นะครับเพราะแล้วการมาแจ้งความโดยผู้หญิงคนนี้ก็เอาจริงๆไม่ได้รับมอบหมายจากบริษัท ก็ถือว่าถ้าตามภาษาผมก็คือการแจ้งความ ไม่ได้นะฮะ
อืม
ไม่สามารถแจ้งความได้เพราะว่าขาดการมอบอำนาจ นะครับเพราะว่าขาดการมอบอำนาจแบบชัดเจน
อืม
ก็คือไม่มีลงบันทึกประจำวันก็ถือว่าไม่มีแล้ว
แต่เขาอยู่ในบอร์ดบริหารของ
อะไรนะ
เขาอยู่ในบอร์ดบริหารด้านนู้นใช่ไหมคะ
ไม่ได้เป็นกรรมการไม่ได้เป็นอะไรเลยเป็นเพียงตำแหน่งที่
ค่ะ
เหมือนกับพนักงานที่จ้างมา
อ๋อ
อาจจะเป็น CEO หรือเป็นอะไรก็เป็นตำแหน่งได้
คดีอะไรคะที่เขาแจ้งมาวันเนี้ยค่ะมีชื่อคดีมีหรือยังคะ
แต่ อ๋อ ก็มีเป็นคดีเรียกร้องค่าเสียหายเป็นอาญาก็คือเหมือนกับ ทำให้เขาเสื่อมเสียอะไรอย่างเงี้ยฮะวงเงิน100ล้านบาท
ค่ะ
นะฮะที่เราสัมภาษณ์ไปกับอีจัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นคดีอาญา
อืม
นะทำเป็นคดีอาญา นะเราก็ถ้าเราสู้ไม่ไหวแล้วเราเป็นจริงอย่างนั้นเขาก็มีสิทธิ์เรียกร้องเราตามที่เขาต้องการ
อืม แต่เราสู้ไหวยังไงบ้างคะพี่ณวัฒน์
มันต้องไหวสิครับมันมั่นใจ
<chuckles> มั่นใจว่า100 ล้านเราจะไม่สูญเสียเด็ดขาดเลยสักบาทเดียว
ไม่เสียครับยังไงก็ไม่เสียฮะเพราะว่าเราเองเราก็
อา
มีเอกสารของเรา
อืม
เรามีข้อเท็จจริงผมพูดกี่ครั้งก็เหมือนเดิมข้อเท็จจริงก็คือข้อเท็จจริงคนที่ไม่พูดข้อเท็จจริง ก็จะต้องมาให้การทีหลังอีกครั้งหนึ่งเอาเป็นว่าคดีนี้ ผมก็ไม่อยากที่จะปล่อยผ่านตรงกรณีที่ว่ามีการพูดผ่านสื่อใหญ่บอกว่าคดีนี้จะไม่มีวันยอมจะไม่รับการขอโทษ แล้วก็อยากให้เป็นคดีตัวอย่างให้กับสังคมจะเอาให้ถึงที่สิ้นสุด คือ100 ล้านกับการโฆษณาไปเรื่อยๆ มันก็เจ็บพอสมควรแล้ว
อืม
คนไม่รู้ก็นึกว่าผมกลายเป็นคนไม่ดีไปตั้งแต่การโพสต์ว่าหมิ่นประมาท100 ล้านไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะแล้วอย่างงี้เราจะฟ้อง
ก็ทนนะฮะแต่ว่าพอมาพูดคำพูดว่าเอาให้ถึงที่สุดไม่รับการขอโทษ จะเอาให้เป็นคดีตัวอย่างเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมอันเนี้ยผมว่ามากกว่า100 ล้าน ผมก็เลยกลับมาว่าผมก็อยากเอาคดีนี้ให้ถึงที่สิ้นสุด แล้วก็ให้เป็นตัวอย่างต่อสังคมแต่จะเป็นตัวอย่างอะไรต้องคอยติดตามครับ
ค่ะแสดงว่าพี่ณวัฒน์ก็จะแจ้งความกลับเหมือนกันเพราะว่าแน่นอนเราเสียชื่อเสียงอยู่แล้ว
เรื่องแจ้งกลับไม่กลับเนี่ยผมขออนุญาตปรึกษาทนายนะครับว่า
ค่ะ
เราจะเอาในรูปแบบไหนแต่ขอยืนยันตรงนี้อีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่เขาแจ้งมา ลงบันทึกประจำวันไว้ไม่เป็นความจริง
ค่ะ
นะครับแต่รายละเอียดจะเป็นอย่างไรตอนนี้กำลังรอวันนัดและจะยกรายละเอียดทั้งแฟ้มใหญ่ ทุกสิ่งทุกอย่างว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันเกิดมาจากเหตุการณ์อะไรเพราะว่าจงมั่นใจว่ามิสแกรนด์ของเราไม่เคยพูดอะไรเปล่าๆปี้ๆ
ค่ะ
เราไม่เคยพูดอะไรแบบไร้เหตุผล
อืม
เราพูดอะไรต้องอยู่บนหลักฐานหลักการทางกฎหมายตลอดเวลา นะเพราะเราทนมานาน กับการถูกกระทำในทุกรูปแบบ แม้กระทั่งถูกกระทำจากเน็ตไอดอลบางคนนะครับซึ่งแบบไม่รู้จะพูดว่าอย่างไรแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะจบลงนะครับเพราะว่าถ้าอยู่กันสงบสุขเรียบร้อยเงียบๆไปไม่ได้ก็ ต้องยอมให้เรื่องทั้งเรื่องทั้งหมด อยู่บนสาธารณะให้หมดครับ
ค่ะในเมื่อเขาเป็นแค่ลูกจ้างพี่ณวัฒน์ได้มีการพูดคุยกับคนที่เป็นแบบผู้บริหารจริงๆในหงส์ทองอะไรแบบนี้ไหมคะ
ผมรู้จักแค่คุณพรชัยคนเดียว
ค่ะ
แล้วก็ได้คุยมาจนถึงช่วง หลังจาก ก่อนที่หงทองถูก24 ล้าน
ค่ะ
นะฮะที่ไปแจกเงินแล้วหลังจากนั้นท่านก็ไม่ได้ส่งไลน์มาคุยกับผมแล้วผมแคปไลน์ไว้มีเฉพาะวันที่เปิดตัวที่โชว์ดีซีแล้วหลังจากนั้น อีกประมาณ 2-3 วันก็ยังคุยกันอยู่แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยจนถึงวันนี้ก็ไม่ได้คุยครับ
ค่ะ
นะครับเพราะว่า ผมคิดว่า ถ้าท่านอยากคุยท่านก็ติดต่อมาทุกเวลาอยู่แล้วโดยปกติอันนี้อาจจะเป็นเพราะท่านอาจจะยังไม่สะดวกคุยหรือเปล่าแต่ว่า ผู้หญิงคนนี้ที่ไปแจ้งความยังไม่เคยคุยกับผมมาก่อนตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน นะฮะมันผิดปกติวิสัยไหมครับคนเราจะมาฟ้องเขาไม่คิดจะคุยกันเลยเหรอ
<chuckles> เออๆๆหลังบ้านก่อนดีไหม
อันนั้นนะครับเป็นเรื่องปก เพราะว่าเราไม่ใช่เป็นคนแปลกหน้าเจอกันตามถนนเราจะชกกันแต่เราเป็น partner กัน
อืม
แล้วทำไมเราไม่เคลียร์กันสมมุตินะครับ
ค่ะ
แต่ผม ก็ไม่เป็นไรครับก็ไม่ติดใจก็ไหนๆถ้าเกิดมันมาถึงตรงนี้ก็ต้องไปต่อให้จบครับ
กลัวเราจะเสีย partner คนแบบรายนี้ไปไหมคะพี่ณวัฒน์
ไม่ได้กลัวเพราะเราไม่ได้รับเป็นสปอนเซอร์อีกแล้ว
อ้อ
นะฮะไม่ว่าจะจ้างเรากี่ร้อยล้านพันล้าน ก็ไม่มีวันที่จะได้เป็นสปอนเซอร์มิสแกรนด์
ว้าว
นะฮะแล้วผมก็เชื่อมั่นว่า ผมไม่อยากทำอะไรที่อึดอัดใจตัวเองแล้วก็
ค่ะ
ผมมีสิทธิ์เลือกได้ครับว่าผมจะเอาอะไรหรือไม่เอาอะไรไม่ได้หมายความว่าไม่เอา เป็นเพราะเขาดีหรือไม่ดีนะไม่เกี่ยวกันนะฮะเพราะเดี๋ยวไปเล่นเป็นเรื่องอื่นอีกที่ไม่เอาเพราะว่าบริษัทเราก็มีสิทธิ์ในการที่จะอยากขายอะไรไม่อยากขายอะไรเป็นเรื่องปกติของเราครับ
อา อืม ลูกค้านี่เซ็นปีต่อปีไหมคะพี่ณวัฒน์
มีทั้งปีต่อปีและมีทั้งหลายปีแต่ส่วนมากจะเป็นปีต่อปีครับ
ค่ะแล้ว
ปีต่อปีครับ
แบบนี้ลูกค้ารายอื่นๆกระทบไหมคะพอแบบข่าวเราเข้ามาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับ โอ้ยขายดีขึ้นฮะเพราะว่านี่คือครั้งแรกในชีวิตการทำงาน
เออ อืม
ที่มีปัญหากับผู้สนับสนุนเป็นครั้งแรกนะลองไปสืบดูส่วนมากมีแต่ปัญหากับรัฐบาล
อา <chuckles>
<laughs> นะฮะส่วนมากจะเป็นปัญหาเรื่องการเมืองแต่ปัญหาเรื่อง
ค่ะ
commercial เนี่ย ผู้สนับสนุนนะไม่เคยเลยอ่ะเนี่ยครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกจริงๆฮะ
อา ค่ะ แบบนี้กระทบไหมคะปีนี้แบบอ่า
ไม กระทบครับไม่กระทบสบายใจได้นะฮะงานเราเยอะแล้วก็สปอนเซอร์เรายังแน่นอยู่ผมว่าทุกๆคนก็แยกแยะออกนะครับว่าอะไรคืออะไรนะครับดูในหลักการและความเป็นจริงดีกว่านะฮะแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ก็ขอบคุณในปีที่ผ่านมานะฮะทำดีที่สุดแล้วทำได้แค่นี้นะครับเมื่อพาผมมาที่นี่นะฮะในข้อหาหมิ่นประมาท100
ค่ะ ค่ะ
ล้าน แล้วก็อยากให้เป็นตัวอย่างในสังคมผมก็จะน้อมรับ ในสิ่งที่ตั้งความหวังไว้ก็ให้มันเป็นตัวอย่างของสังคมไป
ค่ะ
นะให้จบพากันไปให้จบแล้วก็วันนี้เอาหลักฐานแค่นิดหน่อยก็คือเรื่องของใครเป็นเจ้าของใครมีอำนาจใครเซ็นสัญญากับผมก็ไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นเลย
อา
นะครับไม่ใช่เลยนะเพราะฉะนั้นการไปกล่าวอ้างในที่ใดๆว่าเป็นคนเซ็นสัญญาเป็นคน ตกลงใดๆน่ะ ถ้ามันไม่ใช่แล้วพูดว่าใช่ ผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะครับผมก็ขอไม่เรียกแล้วกันนะฮะแล้วก็
ค่ะ
มาแจ้งความที่นี่ โดยที่ไม่มีสิทธิ์ในการแจ้งความสำหรับผู้หญิงนะฮะแต่ว่าบริษัทมีสิทธิ์ จะแจ้งความก็ได้ในนามก็บริษัทมีสิทธิ์บริษัทจะต้องมาโดยกรรมการ โดยเฉพาะคนที่เซ็นสัญญากับผม
เหมือนกับพี่ณวัฒน์ที่มาวันนี้
ใช่ครับก็เป็นคู่สัญญาเราก็ต้องมา
อา
อยู่ๆผมจะให้ ผู้ช่วยมาถ้าจำเป็นผมก็ต้องมอบอำนาจ
อา
เราจะต้องเขียนลงบันทึกประจำวันว่าใครมอบอำนาจจากใครมาเรื่องอะไร
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าไม่มีการลงบันทึกประจำวันว่ามอบอำนาจมานะฮะก็คือการไม่มี จะพูดว่ามีบอกปากเปล่าหรือมีเอกสารแต่ไม่ได้เอามาหรือลืมไม่ได้ อันนี้เราคุยเรื่องข้อกฎหมาย นะฮะก็คือไม่มีก็คือไม่มีเพราะฉะนั้นเป็นการมาแจ้งความส่วนตัว
อืม
ซึ่งไปเรียกร้อง ให้กับบริษัท ครับโดยที่ไม่ได้รับมอบหมาย
ค่ะ หลังจากนี้จะยังไงต่อคะพี่ณวัฒน์มีนัดอะไรกันอีกไหม
ก็เมื่อสักครู่นี้นะฮะที่ลงมาช้าก็คือคุยกับท่านรองบอกว่ายังไงก็แล้วแต่เรามีหลักฐานค่อนข้างเยอะในทุกๆเรื่องในทุกๆขั้นตอนนะครับเราพร้อมที่จะให้ข้อมูลนะครับก็คิดว่าน่าจะภายในเดือนนี้ นะฮะคิดว่านะครับเพราะท่านบอกเดี๋ยวจะดูให้เร็วที่สุดเพราะท่านก็ ไม่อยากให้เรื่องนี้มันค้างอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็น่าจะภายในเดือนนี้ท่านบอกอาจจะเรียกมาขอข้อมูลทั้งหมดก็จะมาพร้อมทนายอีกครั้งครับ
อ่า เรียกพร้อมกันเลยไหมคะจะได้เจอหน้าครับปะหน้าเลย
อ๋อ เป็นไปไม่ได้
<laughs>
<laughs> เป็นไปไม่ได้
เออแล้ว
เพราะโดยปกติตำรวจเขาจะเรียก ว่าที่ผู้ต้องหา
อ่า
อย่างเงี้ยฮะว่าที่ผู้ต้องหานะครับ ส่วนผู้ที่เสียหายก็จะต้องอยู่ทีหลังครับ
อืม
ยังไงก็แล้วแต่เราเป็นว่าที่ผู้ต้องหานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องน้อมรับในทุกอย่างที่มีคนกำหนดให้เราทำแต่เราก็มีสิทธิ์ defend นะครับที่จะโต้แย้ง รอเอกสารในการโต้แย้งผมว่าทุกคนก็จะเข้าใจได้ในระดับที่ไม่ต้องอธิบายเพิ่มครับ
ค่ะอย่างนั้นก็จบในเดือนนี้นะคดีนี้พี่ณวัฒน์
จะพยายามครับเพราะว่าจะสวัสดีปีใหม่แล้วฮะไม่อยากเอาเรื่องอะไรติดค้างไปปีหน้านะครับขอบคุณครับ
นี่ พี่ณวัฒน์อีกเรื่องหนึ่งได้ไหมคือหลังจากที่
ครับ
cancel แจ็คสันหวังอะค่ะยังหนูยังไม่ได้เลยมันเหตุผลเป็นที่มีที่มาที่ไปยังไงอะคะพี่
ฮะ ก็รับงานไว้แล้วประมาณเดือนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็ พยายามตามว่าต้องทำอะไรบ้างให้คิวไปแล้ว บังเอิญว่า ทาง Organize ก็ confirm ยังไม่ 100% ว่าให้ทำอะไรบ้างเพราะว่าการรับงานคือเราจะต้องมีส่วนร่วมในอีเวนต์ นะครับจนเมื่อประมาณสัก4วัน5วัน ถือว่าค่อนข้างจะ late มากแล้วก็ถามไปในไลน์กลุ่มทำงาน organize ประมาณ10คนเขาก็บอกว่าพยายามจะติดต่อผู้ใหญ่อยู่ว่าต้องทำอะไรบ้างเช่นต้องถ่ายรูปด้วยกันไหมต้องไปมอบดอกไม้ไหมหรือจะมีเล่นเกมไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งยังตอบไม่ได้ผมก็เลยขออนุญาตยกเลิก
อืม
เพราะว่า ด้วยเหตุผลอย่างแรกเลยก็คือมันไม่แน่นอนว่าเราต้องทำอะไร เราไม่อยากไปแล้วเด๋อเด๋อดาดาอันนี้พูดจริงๆ
ค่ะ
เราไม่อยากไปแล้วเหมือนกับไปนั่งดูคนปาร์ตี้กันหรือไปนั่งดูคนดื่ม
อืม
มันไม่ใช่หน้าที่ของศิลปินเรา
ค่ะ
อันนี้พูดเรื่องจริงอย่างที่สองก็คือว่า เราไม่แน่ชัดเรามองไม่ออกว่าอีเวนท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นมันลักษณะอีเวนต์อะไรกันแน่เพราะว่าคอนเสิร์ตมันจบไปแล้ว นะฮะเหลือแค่อีเวนต์นี้นะครับเราก็ไม่แน่ใจถึงเรื่องแนวทางในการจัดงานนะครับแล้วก็เพื่อถนอมน้ำใจของแฟนคลับ ทั้งสองฝั่ง นะฮะทางแจ็คสันหวังเองแฟนคลับเขาก็ไม่ค่อยอยากให้ผู้หญิงเข้าใกล้
อื
นะฮะแล้วส่วนอิงฟ้าเองเขาก็แบบเหนื่อยๆกับสถานการณ์แบบนี้ก็เป็นว่า
ม
เราลี้ภัยตัวเราเองออกมาอยู่ในสถานที่ที่แบบ comfort zone ไว้ก่อนดีกว่า
ค่ะ
โชคดีขอบคุณมากนะครับ ที่ผู้ใหญ่เมตตาแล้วก็เข้าใจในเหตุผลก็ ใช้สิทธิ์ในครั้งหน้า ซึ่งน่าจะใช้ในเดือนนี้เห็นมีการขอคิวมาแล้ว
อืม
ก็ยังใช้สิทธิ์อิงฟ้าได้ในการทำธุรกิจในการทางด้านการตลาด
อา
ครั้งต่อไปครับ
ค่ะมันกระชั้นชิดขนาดไหนคะพี่ณวัฒน์แบบไม่รู้เลยว่าต้องทำอะไรแต่ มันจะใกล้ถึงงานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกเนี่ยได้คุยกันก็คือว่ามันจะต้องมี X อะไรกันสักอย่างหนึ่ง
อา
เช่น เล่นเกม
อืม
พูดเหมือนมีการเล่นจะต้องเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยแบบแจกรางวัลกับผู้ที่ไป private อันเนี้ยนะเพราะเข้าใจเงินค่อนข้างเยอะ นะฮะแต่ว่าพอมาใกล้ๆแล้วผมว่ามันด้วย demand ของทีมแต่ละทีมมันไม่เหมือนกัน ไอ้นี่ทำได้ไหมก็ต้องรอว่าถามมาได้ไม่ได้อะไรผมเข้าใจนะทัวร์ไม่ต้องลงนะครับแฟนคลับแจ็คสันหวังก็ไม่ต้องลงนะผมเข้าใจหมดว่าโอเคแบบ แจ็คสันหวังจะยืนคู่กับใครต้องให้ทีมงานอนุญาต
ก่อนเสมอเออ
ทาง organize ก่อน อาจจะถ่ายยังไงจะแตะเนื้อต้องตัวหรือจะทำอะไรหรืออะไรมันคือมันก็เลยจะต้องช้า
ค่ะ
คือถ้าช้ามากๆ ก็บอกเขาว่าผ่านไปก่อนดีกว่าครับผมก็
อาๆๆที่
ไม่ได้ว่าไม่ชอบนะครับ
อืมๆ
โดยส่วนตัวผมก็มีคิวที่จะไปวันนั้นด้วยเพราะว่าเขาเชิญ
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ไปชาลอต ก็ไปเกือบถึงงานแล้วแต่ก็ไม่ได้เข้า
มันจริงๆมันเป็นคิวของ after party ใช่ไหมคะ
มันเป็น after party เป็น private นะฮะแล้วก็เป็นเรื่อง
อื ม
joy ๆนะครับก็มีดาราหลายคนไป
อืม ใช
นะครับก็ไปสืบความมาจากดาราได้
่ อิงฟ้าเสียดายไหมที่ไม่ได้เจอแบบกระทบไหล่
โอ้ไม่น้องเป็นคนทำงาน
เออ
น้องเป็นคนทำงาน เจ้านายว่าไงน้องก็ว่างั้นแหละ
<chuckles> น้องไม่ได้เป็นติ่งเลยใช่
น้องเป็นคน
ไหมคะ
no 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 น้องแค่แบบโอเคน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อา
นะฮะก็เป็นศิลปินที่แบบทุกคนก็แบบเข้าใจได้ว่าเอ๊ะ เจอก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรไม่เจอก็โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสก็เจอได้ครับ
ค่ะ ค่ะ